อิงฟ้าเป็นยังไงบ้างจะอยากจะบอกว่าเมื่อวานคือ เหมือนเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์นะให้กับแฟนนางงาม อันนี้คืออยากจะพูดอะไรบ้างคะกับเมื่อคืน
หนูก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะ อยากให้ทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกๆรอบจริงๆ นี่ก็ครึ่งทางแล้วค่ะ อยากจะพิสูจน์ศักยภาพตัวเองให้เห็นว่าเราก็สามารถเป็นนางงามที่เหมาะสมได้ แล้วเมื่อคืนหนูก็ทำเต็มที่ 100% เลย ถึงแม้ว่าดูตัวเองย้อนหลังก็ยังรู้สึกว่ายังได้มากกว่านี้
อืม
ก็จะพัฒนาในรอบต่อๆไปให้มันสุดมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่า inner ก็คือแบบ เมื่อคืนก็คือสุดแล้ว
อืม
ใช่
หลังจากที่ลงเวทีมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
happy นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเช็คดูว่าแฟนคลับชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็ชอบหมด ชอบจริตนู่นนี่นั่นอะไรเนี้ยของเรา แล้วก็ happy ค่ะ
อืม
เมื่อวาน happy
หลายคนชมว่าครั้งนี้คือแบบว่าอิงฟ้าเปิดมาคือไม่ได้แบบไม่อ่อมแล้วอะ
ไม่อ่อมใช่ไหมแม่
คือเปิดมาคือแบบมันคือเปิดโชว์จริงๆแล้วเปิดนะคือทุกคนต้องจับตามองเลย
ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ จริงๆอะมันเป็นจริตที่บางทีหนูก็เพิ่งลืมตัว กัดปงกัดปากอะไรเงี้ย จริต TikTok มาใช้ ก็ เป็นตัวพยายามแบบบอกตัวเองว่าเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด สนุกกับมัน แล้วก็ฟังเพลงที่เราเดินเยอะๆ จะได้แบบว่า inner เรารู้ว่าขาเราเนี่ยมันอาจจะแบบตึงสู้แบบหลายๆคนไม่ได้ ด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยปัญหาขาของหนูอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามที่จะดึงความเป็นตัวเองแล้วก็ inner ข้างในออกมาแบบเป็นลวดลายเป็นท่าทางไป
เห็นว่าลงมาน้องเท้าบวมเลย
กัน
บวมเมื่อคืนบวมอ่ะบวมจริงๆก็บวมบวมทุกคืนอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนวันนี้บวมหนักหน่อย วันนี้ก็เลยแบบขอ save ก่อน ใช่ค่ะ ตอนซ้อมก็น่าจะต้องใส่ผ้าใบซ้อมก่อน
อืม อันนี้เดี๋ยวขอทำเรื่องเท้าก่อนมันเกิดจากปัญหาอะไรลูกทำไมมันถึงได้บวมตลอดเลย
น่าจะเป็นตั้งแต่รอบ preliminary ที่กทมตอนประกวดกทมใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งคุณหมอเขาก็ย้ำให้หนูว่าอย่าเพิ่งใส่ส้นสูงแต่คือตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุมาก็ยังไม่มีวันไหนที่ยังไม่ได้ใส่เลยใส่ทุกวัน ใช่ค่ะมันก็เลยเหมือนแบบ
อืม
ยังน่าจะยังอักเสบอยู่แล้วก็เอ็นมันอักเสบค่ะ
ทีนี้เราต้องเหมือนมียากินด้วยไหม
กินค่ะกินกินก็ถ้าไม่ได้ยานี่ก็คือน่า จะหนักอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือพอกินยาปุ๊บเช้ามันก็จะเบาลงหน่อย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็อ่ะเดิน แม้ว่าเราทำดีขนาดไหนบางกลุ่มก็ยังแบบว่า
อ่ะยังมี
แอบแซะเราแอบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างนอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็นอยแม่แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันก็ดีนะมันทำให้เราไม่เหลิงไงถ้ามีแต่คนชมเราอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเหลิงก็ได้แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันดีแล้ว
อืม
แต่ถ้ามันมีโอเคเขาบอกว่ามันก็ยังดีไม่พอมันก็ทำให้รอบต่อๆไปเรายิ่งอยากแบบมีแรงผลักดันมากขึ้นทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาหนูก็โดนอย่างนี้มาตลอดมันก็เลยทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็อยากจะขอบคุณค่ะอันดับแรกขอบคุณเลยที่ทำให้หนูแบบมีกำลังใจที่จะ เขาเรียกว่าประกวด เพราะว่ายอมรับตรงๆว่าการประกวดนางงามมันไม่ใช่แค่เหนื่อยกายอย่างเดียว มันจะมีเรื่องให้เราแบบจุกจิกเหนื่อยใจบ้าง แต่ทุกคนแฟนคลับนางงามก็พยายามที่จะแบบดึงเราขึ้นมาให้เรามีความสุขอะไรเงี้ย นอกเหนือจากตัวเองครอบครัวแล้วก็มีแฟนคลับนี่แหละค่ะที่เป็นแรงสนับสนุนแล้วก็เป็นแรงผลักดันทำให้ฟ้าแบบพัฒนาตัวเองมาได้ถึงณตอนนี้เลย อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะขอพื้นที่แล้วก็ขอโอกาสจากแฟนนางงาม ไม่ว่าจะเป็นนอกวงการนางงามหรือวงในนางงามแม่ๆทั้งหลายนะคะ ก็อยากจะให้รอดูหนูจะพยายามพิสูจน์ศักยภาพตัวเองให้ได้ดีที่สุดไม่ใช่แค่ฟ้าแล้วก็น้องๆทั้ง 77 จังหวัดปีนี้เราตั้งใจกันมากจริง ๆ การแข่งขันก็คือการแข่งขันจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่ดูมาผ่านๆมาก็คือการแข่งขันมันเดือดมาก สนุกมากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนรอติดตามในรอบต่อๆไป